เนาะพี่น้อง หลังจากมาแต่เฮือนแม่น้องแนนนาเพิ่น ก็มาอัปเดตทางน้องเบยเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ ยังเสียงดังปอดแปดปอดแปดอยู่นะ ขี้กะไพ แล้วกะไพมันหนาวบ่ มันบ่อยากตื่น หรือว่าจั่งใด <laughs> โอเค สบายดีพี่น้องแน่ สบายดี น้องอาเบยไปไส
เบยอยู่ไหน
โอ้ อยู่ในบ่ เฮ็ดปีสังเด้อยู่ในเนาะ คือดังปกปัง สบายดี โอ้ สวัสดีตอนแลงๆ ต่อเพียงอะนะ
ต่อลิ้นนี่แหละ
ต่อลิ้น ไปต่อปัก ต่อลำโพงลำเพลง ไปเป็นช่างอันซ่อมแปลงอันลำโพงเป็นหยัง คืออะไรมักอยู่บ่
คืออยู่
<laughs> คือเห็นสายมันยุกมันย่อยอยู่ ไปลองไปเฮ็ดซ่อมแปลงนี่ลองดู หรือจั่งใด มักอยู่บ่ล่ะ ไปได้ต่อแล้วเรียบร้อย
แล้ว
เจ้าช่างเบยพี่น้อง
ช่าง ช่างม้าง
ช่างม้างบ่ โอ้ย ประกอบบ่ได้เลย ม้างแล้วก็ประกอบติ
ประกอบบ่เป็น
อ๋อ ป๊าโต มันยังเกือบเหยียบอันนี้ ไก่ในเฮือนนี่บ่ ฮะ ไก่แก้วบ่นี่ เอา มันคือมาอยู่นี่ มีลูกแล้วนะเนี่ย กุ๊ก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  ไก่แก้วคือมาอยู่พี้นี่ มันได้ลูกบ่ เออ ได้จักโตวะนี่ เบิ่งเบิ่ง มันคือมาอยู่พี้ มันอุ่นติอยู่นี่เนาะ กุ๊กกุ๊ก เบิ่งลูกก็จักโตพี่น้องเนาะ เบิ่ง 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 ตุ๊กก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 ุ๊ก อย่าตอดเด้อ อย่าตอดเด้อ ลูกมันหนาวพี่น้องเนาะ ปก สับ ปก เออ อย่าบอกไอ้แก้วมันมาเกือ เกือ สงสัยมันอุ่นพี่น้องเนาะ เด้ ไก่ ได้หยังกินมื้อนี้ ฮะ บ่ได้ไปหากินบ่มื้อนี้
ไปหากินอยู่ กุดจีรอ กินได้แต่คาบเดียว
เออ ได้คาบเดียว คาบใด คาบเช้าหรือคาบเที่ยง
คาบเที่ยง
คาบเที่ยง คาบเช้ากินหยัง
คาบเช้าก็จ้ำแจ่ว
คาบเช้าจ้ำแจ่ว ตอนแลงนี่บ่มีหยังกินบ่ โอ้ บ่มีหยังกิน แต่ข้าว <coughs> พื้นนี่สุกใส่ล้อบ่มา
แม่น
มาอยู่ไส
นี่เด้ ไปมางานในเตาเพิ่นละ
เออ พื้นในเตาฮะ บ่ได้จูดบ่
บ่
บ่ได้จูดเตาพี่น้อง ไปมาเอาในเตา มาบ่ หรือว่าอุ่นข้าวเย็นอันนี้ ขังเนาะพี่น้อง บ่ให้ลมเข้า มันก็อุ่น ไก่ก็มาอยู่
ไก่ก็อยู่แต่คืน ตื่นเขาอุ้มเอา อุ้มเอา มันมีมือหืน
มันบ่เมือบ่
บ่
ผู้เจ้ามาอุ้มแต่ว่าบ่เมือ ไม่ใช่ มันอุ่นแฮงแล้วอยู่นี่ เป็นลมบ่พัดพี่น้อง มันฉลาดได้ ไก่ก็ได้ สัตว์ก็ได้ บ่ได้มันอุ่นๆ มัน
ตอนดึกมาอุ้มเอา
ตอนดึกแล้วมาอุ้มเอา อุ่นได้เพราะว่าขังอยู่นี่เนาะมันบังลมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตอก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  ไก่น้อยพี่น้อง
แสดงว่าค่อยกระตัวคน
เมื่อบ้านบัดนี้ ฮะ
ยังบ่มีเงินอยู่เลย
ยังบ่มีเงินเมื่อ ค่าโดยสารก็ประมาณ จักแสนก็80บ่หรือว่าแสน
วันนี้ไปฮอดซิโน150,000
150,000
แม่
สองคนบ่หรือคนเดียว150,000
คนหนึ่ง
ผู้หนึ่ง150,000ผู้นี้เป็น300,000เนาะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ <coughs> หากุจิรอขายบ่หรือหาหน่อไม้ขายหรือว่าจั่งใด หรือว่าสิย่างครึ่งหนึ่งบ่ย่างไปฮอดครึ่งทางครึ่งหนึ่ง
ย่างครึ่งทาง
ครึ่งหนึ่งเจ้าสิจ่ายให้บ่
<laughs> ครึ่งหนึ่งก็ติดหนี้ ใช้เงินบาท บัดแล้วจะสิให้เด้อว่าซี้ บอกโดยสาร ใช้เตาคันว่านะ บ่มีเตา คันเตาแล้วมันไฟมันบ่ออกหลาย มันห่ม
เมื่อวานนี้ก็บ่บูมาหวานมาสำคัญหวาน
ลมมันอ้วนเนาะ
3 มื้อ 4 มื้อแล้วต้ม
ลมมันอ้วน มันกลายไปอยู่แล้วมันอ้วนกลับคืนมาใส่คือเก่า สิว่าจั่งใด ใครจะดอกนอนตารางมันบ่ลม เทิงๆมันลมมันรั่ว แล้วก็เพิ่นลงบันไดบ่ได้เพิ่นว่า ลงไปแล้วย้านหัวสักเพิ่นน่ะเนาะมันสั่น
ว่าสังกะเทียมพอแห้ง
<coughs> เด้หาก็ได้ยินเสียงหม้อหนึ่งฮ้องขึ้นละ ดังโอกน้องโอกขึ้นแล้วมันพดเด้พี่น้อง ขาดอกยามแถวนี้มันพื้นพอได้แก้ไขพี่น้องอยู่บ่ทุ่งนาโอ้บ่ได้มีเด้อแถวบ้านทุ่ง พอยังใครแน่มีบ่อนหาอยู่หากินแน่มีหน่อไม้หน่อตอกจิลอกจิหล่อ หากินไปนำ
ที่รอให้เริ่มซ่อน3 4ได้เดี๋ยวนี้
สองสามแต่ว่าวิทย์ยำนี่ก็เรียบร้อยแล้วพาวแล้วบัดนี้
หมดแล้วที่รอ
คิ้วแล้วบัดนี้ ออกเจ้าบ่แซ่บแล้วบัดนี้ ตอนนี้ยังไข่ได้ตอนนี้ มันไข่ได้ <coughs> แต่อยากโตจิรอเช้านี่เฟซนี่
ได้อยู่200ปลาย
โว้200ปลายพู้
เต็มหม้อค้างอ่ะ
ปาดโธ่เต็มหม้อค้างนี่
แม่น
ไปกินได้คือกระดอกกระเดี่ยได้นะบ่ กินหรือขาย
กินนี่แหละ
ปาดโธ่ กินแนวได้อีกสองคน
แบ่งให้อันเขาบอกแบ่งให้เขานี่
อ๋อ แบ่งให้ทั้งแก้วนำ
โอ้ยพาอยากมากับบ่มานะแห้งได้
โธ่ถือเข่าไปนำบ่
เต็มกระตุกอันนี้สองกระตุกอันนี้นะ
สองกระตุกอันนี้ อันถือเข่าไปนำบ่ไปกินนำ
บ่ถือแต่น้ำ
ว้า ขุดตะเพนละมา
นี่
แต่พ่อจะบ่อยากเข้าปานใด โอ้ได้200โห ขุดไผขุดลาวบ่หรือว่าขุดนำกันนี่
คนขุดคงไปของมัน
เฉพาะได้จังได้หลายเนาะว่าซั่น คือว่าได้เสียมไปเสียมมันก็โอเค ขุดไผขุดมัน โตบ่ได้นับแข่งกันบ่ผู้ใดได้หลายกว่า <laughs> ปนใส่เลย
บ่ได้นับเลยว่าแล้วก็พากันใส่ขี้
ปนใส่เลย โอเคยังได้อยู่ ไปไกลบ่หรือว่าหาขุดแถวนั้นมันนี่
นี่แทน
โอ้ ยังอยู่ที่รอก็ได้ขนาดคนขุดหลายเห็นบ่คนขุดไป
บ่เห็นเขาเกี่ยวเข้า
บ่ค่อยเห็นเนาะ โอ้เขาเกี่ยวเขาลืม เขาเกี่ยวเขา ยังน่ะ หมามันเห่ายังน่ะ โอ้ยมันเห่ากันเองอันนี้พี่ดา หมาเห่าหมา เพิ่นไปขุดจิรอไปตอนเช้านี่จนเที่ยง แล้วก็มาแล้วก็แบ่ง แหน่เนาะ แล้วก็คั่วกินแหน่
ถ้าเพิ่นบ่มาเถอะเฮงได้ได้นะ
กินข้าวแซ่บว่าซั่นซะกินเบิดเลย พอดีเต็มหม้อนี่ กินข้าวแซ่บแฮงจนเบิดเลย บ่ได้จงกินแลงเลยเนาะ
บ่จงเลยนะ
จงมื้อแลงนี่กินยัง
นั่นเราว่าบ่จงก็ย่ากินนี่แล้วแรงเลย
แล้วแลงเลยบ่แล้วอยู่บ่แหละบัดนี้
เดี๋ยวบ่แล้วอยู่
<laughs> แล้วเท่านั้นเดี๋ยวลุกใหม่กินใหม่อีก เฮ้อแม่นผู้ใดเอิ้น บ่
ย้อย
ย่อยย่อยมาแล้วบัดเสร็จบัดนี้
เสร็จมัน
แล้วบัดเมื่อบัดเอาเอิ้นแล้วบัดเมื่อ เอิ้นกันได้นี่เอิ้นแล้วบัดเมื่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ 4 โมงพี่น้องตอนนี้ก็ได้ <coughs> มีหยังน่ะเฮ็ดหยัง 9,000 10,000 อยู่ฮะคือได้ยินเสียง1,000
ก่อน
9,000 10,000 บ่เฮ็ดหยังอ่ะ
สมัครเน็ตนี่นะสมัครนั่นน่ะมันก็บ่ไปนี่
อันแลสมัครเน็ตอะไรก็บ่ไปบัดนี้ โทรถามศูนย์ให้สมัครให้ สมัครให้ข้อยแหน่ว่าสิข้อยสมัครบ่ได้ มันคือสมัครบ่ได้เว้ย
บ่เอาแหละ สมัครเองได้สิสมัครหามือแห้งมืดไหว
สมัครปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง 10,000สิสมัครหามือใครเคยเห็น
อุ่นนอนนี่เนาะอุ่นอยู่มันเงียบ มื้อสิพากันไปหากินยามอื่น
คือจิรอ
กูจิรอคือเก่าเนาะบ่เบื่อเนาะจิรอเนาะจำเป็นมันได้มีแต่แนวเดียวเนาะ มีแต่หน่อไม้กับจิรอและยามนี่ หรือว่าสิเอาขี้ชี้มาลาบบ่ <laughs> เอาขี้ชี้มาลาบเอาเท่านั้น <laughs> บ่มีแนวเลยเด้
ขี้ชี้ก็ไปแล้วหวานเลยเพิ่นเมื่อยหวาน
ได้บ่วาน
ไอ้
ได้จักโลวานนี่
8 ขีดบ่ได้7 ขีดนี่แหละ
เกือบโลเนาะคือว่าเราไปคุมื้อมันก็ย่อยนำก็บ่ทันเลือนเลย เห็นว่าก็ได้ ย่อยนำบ่ทันกี่ซีก็ได้
ให้ ตัวมุนเขาเบาเขาเอาตัวงาม
ตะมุนบ่เอา
เขาเบาตัวมุน
เออ พอแล้วมันจะได้น้อย จีซี บาดนี้หานอกจากจีซีก็บ่มีแนวหาแล้วบัด มีหยังไปหาบัด <coughs> ทำไมที่รอเบิดบาทนี่
เฮ็ดเอาไม้
บ่มีแนว ฮะ
หาเฮ็ดเอาไม้
หาเฮ็ดทำไมเนาะไปหาเฮ็ดเวียกบัด
ปลูก
หึปลูกหยัง
ปลูกผักอีกบัดนี้
เออเอา แม่แหละเงินเนี่ยเอามาโฮมแล้วก็ซื้อผักมานำเอาไว้ต้มกินเด้ ซื้อผักมาหว่านซะ
แม่น
เออถ้าเราซื้อมันเบิดบาทเดียวเด้ เราซื้อแนวผักหมากไม้มะเขือบ่เอามาไว้มาโปดมาเนียนเด้
มะเขือก็สิปลูกเอาเองสบาย
เออ
ผักเผ็ด
หมักพริกนี่ เวลาเรากินหมักพริกเออหมักเอาซื้อหมักพริกหาเอามา หว่านหะไปเลย ปลูกหัวข่าหัวสิไคร้ไว้ มันเรา <coughs> เฮ็ดกินนั่นเฮ็ดนี่กิน
นี่สิไข่ก็ปลูกออกไปเลยผม
ปลา เออเอามาแต่ไสโพสิไค
เอามาแต่มื้อนี้ เอามาเมื่อวานนี้
อืม ปลูกไว้มะเขือมะเผ็ด มีผักกาดผักสลัดผักหอมผักบัว เอาไว้เฮ็ดกินใส่แจ่วหั้นแหละ เวลาบ่มีหยังกินกัน
บ่ไหวแล้วซื้อก็บ่ยังก็แพงยังก็แพง
อ๋อแนวมันใด ซื้อกินคาบเดียวเด้ กินเทื่อเดียวเท่านั้นแหละคันซื้อของกินน่ะคันซื้อเราซื้อหมากไม้หมากหยังมาปลูกผักหญ้าเรากินได้หลายมื้อหลายเดือนเติบเดะ
นี่
เออเป็นแนวนั้น
นับซื้อสิ่งก็ได้เขากินคาบเดียว
คาบเดียวเบิดเท่านั้นแหละ เทื่อเดียวเท่านั้น <coughs> มะเขือจะอิหยังอีกมันหมากบวบปลูกได้ติบวบยามนี้เนาะก็ยามนี้นี่ปลูก
ยามนี้แหละยามนี้แหละ
หมากบวบเอาหมากบวบมาหว่าน บวบ มีหยังอีกบ้านี่ อื้อ <laughs> มื้ออื้อก็แกงใส่หน่อไม้ก็ได้นึ่งก็แซ่บ
หลายอย่างนะ
บ่อนแต่ว่าหาบ่อนปลูกบัดนี้มีบ่เท่านั้นแหละ ปลูกหะไปเลยเนาะ ใส่โพนเตาเด้ใส่เตานะ
ตักตาบอจุดๆไปแล้วก็ยังบ่ได้จูด
อืม
คือยังบ่ทันเต็ม โอ้ตลอด
เออ ใส่โพนเตางาม
คืนก็ไปมาอะไรคืนก็เต็มล้อ
อืม
ล้อแดง
มวยนี่ยังบ่ได้ซิกเนาะบ่ได้ซิกเนี่ยมวย
บ่
เออ ขึ้นอาย แม่นได้ช่วยเลยบ่มีซิกคำหวดนี่แม่นซิก ตะกี้เคยเด้มันเอามวยไปซิกแล้วสอดตารางเบิด <laughs> บ่ได้กิน เอามวยไปซิกอันแล้ว
สิก็บ่ได้กินแล้วมันลงไปหมดแล้ว
ไฟฟ้าเฮ็ด <laughs> อ่ะโอเคเนาะพี่น้องกะมื้อนี้ก็มาอัปเดต ทางน้องอาเบยเพิ่นมื้อนี้ว่าเพิ่น ใช้ชีวิตแบบใดเนาะก็คือพี่น้องได้ฮู้หั้นแหละ ไปหากินมื้อนี้แต่เช้าจนเที่ยงเนาะไปขุดจิหล่อขุดจิหล่อก็โอ้ได้หลายพอสมควรเพิ่นว่าได้200ได้เกือบเต็มหม้อกระทะแต่ว่า เบิดพี่น้องเพิ่นกินเบิด กินเบิดก็แม่นเพิ่นปั้นอันไอ้แก้วแน่นำแน่เนาะ เพิ่นว่ากินแล้วแรงเลยเพิ่นว่า <laughs> นี่แหละพี่น้องเนาะเรื่องราวก็ได้ ก็เบิ่งไปก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปยาวๆนี่แหละเนาะเบิ่งไปนำกัน ว่าชีวิตน้องอาเบยเพิ่นสิเป็นจังใด ก็บ่เพิ่งตัดสินพี่น้องเนาะก็ บ่น้อยก็ยังบ่อยากตัดสิน คนเนาะพี่น้องสิผิดหรือสิถูก สิอยู่นานหรือสิอยู่ช้า ก็รอกันไป อย่างเดียวพี่น้องเนาะ ปล่อยให้ทางน้องเบยเพิ่นใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อนพี่น้องเนาะแต่ละคนก็นี่แหละคือพี่น้องกันฮู้แหละชีวิตน้องอาเบยเป็นแนวใดเนาะ ก็คือน้องอาเบยเพิ่นยังบ่ได้เคยสัมผัสโลกภายนอกพี่น้องเนาะ คือให้เพิ่นสัมผัสโลกภายนอกเสียก่อนว่าซั่นซะเนาะมีเมียบ่หรือว่าผจญภัยจังซั่นจังซี่ เข้ากลุ่มเข้าบ้านเข้าหมู่ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นสิใช้ชีวิตแบบใด ถ้าเพิ่นเดินผิด ก็มอบให้หน้าที่พี่น้องเนาะถ้าว่าเพิ่นเดินถูก ก็ดีพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นเดินทางถูก คือใช้ชีวิตกับเมีย อยู่กับเมียก็หาอยู่หากินพี่น้องเนาะก็บ่ได้ไปลักไปเล็มไผถ้าไปลักไปเล็มก็คือ ตาม เวรตามกรรมไผลาวหั้นแหละพี่น้องเนาะเป็นจังใดก็ได้เพราะว่าบ่มีไผบังคับเนาะพี่น้องเรื่องเวรเรื่องกรรมนี่ก็ได้มีแต่ความดีความชั่วเฮาขึ้นกับตัวเฮาเองพี่น้องเนาะ เฮาสร้างเองเฮาเฮ็ดเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาก็ได้บอกได้สอนได้กล่าวไปแล้วเนาะ ก็มีแต่ตาม บ่น้อยก็สิอัปเดตห่างๆพี่น้องเนาะทางครอบครัวเนาะเบยเพิ่นก็ได้เบิ่งทางน้องห่างๆ ถ้าเบิ่งเล่นติดหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นการรบกวนทางน้องเพิ่นให้เพิ่นใช้ชีวิต ไปวันๆก่อนว่าซั่นซะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะโอเคครับพี่น้องพบกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี